สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะไปที่บาร์กันโอ้ย ฉันเรียกว่าบาร์ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่ว่าเพื่อสีสัน เราก็จะพูดประมาณไหนโอเค ทุกคนดู หลังจากฝนตก โอ้ อันนี้เหมือนคล้าย เขาเรียกอะไรอะเขื่อนเหรอ สะพานเขื่อนที่มีน้ำอะ โอ้ ฮะ ได้ยินเสียงน้ำฉันก็เลยมาถ่ายให้ดู โอ้ อุ้ยเหมือนที่บ้านแถวหัวทะเลเลยอะ มีแบบนี้แหละ แล้วก็กลิ่นแบบนี้แหละกลิ่นน้ำแบบประมาณนี้เลย เมื่อก่อนจะเล่าให้ฟังก็แบบว่า มีแบบ เขาเรียกอะไรอะ ประมาณว่าแบบ เออ ก็มีคนหาปลาอะไรอย่างงี้เนาะที่แบบว่าที่อยู่ใกล้ตรงเขาเรียกอะไรอะ อยู่ใกล้แถวแถว ทุกคนรู้จักอันนั้นไหม เออบุ่งทะเลไม่ใช่บุ่ง เขาบึงอะ บึงที่หัวทะเลอะเขาเรียกว่าอะไรลืมแล้ว แล้วทีนี้ก็มีคนหาปลาแล้วก็เมื่อก่อนก็ซื้อปลาจากนั่นแหละโอเคแบบจากบุ่งอะตอนที่จนๆนะเออนั่นแหละ คือเล่าให้ฟังทุกคนแบบว่าเออ ตอนเด็กๆแล้วมันก็จะมีกลิ่น นี้แหละเวลาพ่อจะพาไปวิ่งอะมันจะเป็นแบบว่าที่เก็บกักน้ำอะ ที่ นั่นแหละเออแล้วทีนี้ พ่อก็พาไปเออ แล้วมันจะมีได้กลิ่นนี้แหละแบบกลิ่นแบบตอนเด็กอะเออ ว่าบรรยากาศตอนเด็กมันเป็นยังไงประมาณนี้เออ โอ้โหทุ่งหญ้ามันเขียวมาก ให้ดูเขียวมาก ประมาณนี้ บรรยากาศนานๆจะออกมาจากบ้านสักทีอันนี้ก็คือ วันนี้ก็มาชุดนี้แล้วก็ถืออันนี้มาด้วย อันนี้ก็บัตร เป็นการ์ด บัตรที่แบบว่า อันนั้นอันนี้ ประมาณนี้เว้ย เล่าเหมือนสมองตื้อๆก็เลยแบบ เล่าได้แบบติดขัด